สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม วันนี้พามาดูแมคโครครับ กับเจ้ามาร์คทีครับ SK120-1 <coughs> ใหม่เอี่ยมพี่น้อง เก่านอก จากบริษัทบางนาแทรกเตอร์ครับ นี่เลย ลงงานวันแรก <coughs> กับงานถมสระครับผม ประเดิมงานแรกครับ เอามาถึงบ้านก็ประมาณวันสองวันครับ ได้ฤกษ์ได้ยามออกมาหาเงินแล้วนะครับ เป็นสมาชิกใหม่ของทีมงานทรัพย์สกุลนาครับ เสี่ยหนุ่มนะครับ แม่ ไอใช้มาร์คทีมาสองคันสามคันแล้วครับนี่ ตัวที่ขายไปเมื่อก่อนก็จะเป็นมาร์คทีครับ แต่เป็นมาร์คที 100นะครับ แล้วก็ผมพาเขาไปซื้อมาร์คทีแบบนี้แหละ มาอีกคันหนึ่งครับ ใช้อยู่ปัจจุบันครับ แต่เป็นสีเหลืองนะครับ เป็นของบางนาเหมือนกันครับ เป็นมาร์คทีจากบางนาแทรกเตอร์เหมือนกันนะครับ คันเหลืองจะเป็นอาร์มยาวพิเศษนะครับ ตัวนั้นจะเป็นอาร์มพิเศษ คันนั้นน่าจะซื้อมา ผมพาไปซื้อน่าจะ 2-3 ปีแล้วครับ โอ้โห เบาเบาเบา ป๋าเบา ขยับ ขยับครับ โลเคชั่นไม่ได้ <laughs> พาไปซื้อมาเมื่อ 2-3 ปีเมื่อกี้ก็เป็นบางนาแทรกเตอร์ครับ ตัวนั้นจะเป็นสีเหลืองอาร์มพิเศษนะครับ ตกมาปีนี้สงสัยหมานครับ หมานเงินหมานทองหมานงาน นี่ เห็นแว่วๆ ตอนแรกว่าอยากได้ 140 นะครับ ไปไปมามาถูกชะตากับบางนาครับ จัดมาอีกคันหนึ่งครับ ใครสนใจรถเก่าญี่ปุ่นนำเข้านะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ เป็นรถญี่ปุ่นนำเข้าแท้ 100% นะครับ กับบริษัทบางนาแทรกเตอร์ จะมีพี่ๆ สุดหล่อนะครับ กับพี่ๆ สุดสวยอยู่ประมาณสองคน คอยบริการลูกค้าอยู่นั่นแหละนะครับ ก็จะมีพี่โจ้ครับกับพี่เอิร์ธนะฮะ สาวสวยแห่งบางนาแทรกเตอร์ฮะ ก็จะคอยให้บริการลูกค้าอยู่นั่นนะฮะ เข้าไปดูได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่ตั้งแต่มี น่าจะมีตั้งแต่ขนาดเล็กนะครับ ถึง 20 ตันเลยนะครับ เข้าไปดูได้นะครับ เป็นรถเก่าญี่ปุ่นนำเข้า 100% แล้วก็ใครจะทำสีก็ได้ ไม่ทำสีก็ได้นะครับ ตรวจเช็คแค่ระบบไฟฟ้าแล้วก็ถ่ายของเหลวก็ได้นะครับผม สำหรับบริษัทบางนาแทรกเตอร์ รถสวยทุกคันครับ มาดูคันนี้ต่อนะฮะ คันนี้เป็น SK120-1 แต่ว่าคันนี้น่าจะได้ ใบแท็กใหญ่นะครับ คันนี้น่าจะใบแท็ก70หรือเปล่านะครับ แต่ว่าเป็นอาร์มธรรมดานะครับ จะดูสั้นนิดนึงนะครับ เซนุมใช้จะเป็นตัวนี้แหละ แต่เป็นอาร์มยาวครับ พอมาเจอตัวนี้แกบอกว่ามันดูหลอนๆตายไงไม่รู้ครับ มันจะดูเล็กไปนิดนึง <laughs> แต่ขนาดเท่ากันครับ แต่ความยาว อาร์มจะยาวกว่านิดนึงนะครับ อันนี้ก็ได้ คุณตามาขับนะครับ ถ้า เอาคนกับรถมามัดรวมกันก็น่าจะอายุ100 ปี บวกนะฮะ อันนี้ก็ ไปเรื่อยๆตามสภาพตามอายุคนขับนะฮะ แกก็อายุเยอะแล้วนะครับ นี่ เซนุมมี2คันอีกคันหนึ่งตักดินครับ ส่วนคันนี้เอาออกมาน่าจะ เน้นไว้ทำงานชั่วโมงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเดินไปดูฝั่งนู้นหน่อย หุ่นดีนะครับ ทรงสวยดีฮะ บางนาแทรคเตอร์นี่ ก็แสดงความ ดีใจนะครับขอแสดงความดีใจกับเซียหนุ่มด้วยที่ ได้สมาชิกมาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ <coughs> เห็นโทรหาผมวันนั้นบอกอยากได้140นะครับว่าเผื่อมี ราคาโดนใจนะครับกับสภาพที่ถูกใจนะครับแต่ว่าไปถูกใจ ผู้สาวบางนาไงไม่รู้ครับจัดมาเลยหนึ่งคันนะครับ ส่วนคันนี้ก็ ราคาค่าตัวน่าจะอยู่ประมาณ1.2 ล้านครับคันนี้อยู่ประมาณ1,200,000 บาทน่าจะเป็นราคาเริ่มต้นเลยนะครับ ราคาเริ่มต้นได้ที่1,200,000เลยสำหรับ Mark T นะครับสำหรับรุ่นอื่นก็ลองโทรเข้าไปสอบถามดูนะครับ search ไปเลยอยู่ใน YouTube ก็ได้ในเพจ Facebook ก็ได้นะครับ ก็จะมี <coughs> ตั้งแต่รถเล็กถึงรถใหญ่เลยนะครับเนาะก็ สนใจ แมคโครขนาดไหนเอาไปใช้งานขนาดไหนแบบไหนหน้างานแบบไหนก็ลองโทรเข้าไปสอบถามดูนะครับมี ทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะฮะ สามารถวางดาวก็ได้นะบริษัทนี้ สุดจัดพี่น้อง นี่ก็ไปลุยงานตักเศษปูนมาครับเนาะ ประมาณไม่หลายเที่ยวดอก แล้วก็ มาตักดินต่อครับ มีไฟไซเรนให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เช็คใหม่ทั้งคันเลยนะครับตั้งแต่ช่วงล่าง ยันปลายเมื่อกี้เลยทีเดียว ของเหลวไฟฟ้าอะไรครบหมดนะครับนี่ เช็คให้ใหม่หมดเลย เอามาถึงก็เติมน้ำมันใช้งานอย่างเดียวครับ ไฟท้ายวิบวับวิบวับเลย สวยงามครับ แผงข้างเจาะระบายความร้อนให้ด้วย กำลังพอดีครับทำงานชาวบ้านครับขณะนี้120นะครับ SK 120-1นะครับ อันนี้ผมไปลอกการบ้านพี่โจมานะ <laughs> SK 120-1วะซ่าน <laughs> เขาไปหลอกการบ้านเขามาครับ <coughs> โอ้ มีทั้งตอไม้ด้วยครับ สายไฮดรอลิกน่าจะเช็คเปลี่ยนนะครับ เส้นไหนเก่าๆเปลี่ยนออกของเหลวถ่ายให้ใหม่นะครับ เช็ค ช่วงล่าง roller ระบบแอร์ติดฟิล์มอะไรน่าจะเช็คเรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยนะครับ นี่ก็มาถึงก็ เติมน้ำมันจวดอย่างเดียวเลยพี่น้อง <coughs> ว่าสิอยากได้จะขั้นอยู่พี่น้องกองสลากของบ่ กองฉลากไม่เห็นใจเราเลย ไม่เข้าข้างเราเลย ก็เลยได้แต่เบิ่งของเพิ่นนี่แหละครับ สวยดีนะทุกคน ไปไปมามาเสี่ยหนุ่มใช้ตอนนี้ก็อยู่มักที2คันครับ จากบางนาแทรคเตอร์ทั้ง2คันนะครับ คันแรกไปซื้อก็ ไปซื้อต่อมาจากประโคนชัยนะครับ รถใช้งานน้อยครับ ซื้อมาก็ แทบไม่ได้ตักดินเลยก็ว่าได้ครับ พาไปจัดมา1คันนะครับ ติดใจก็ไปจัดมาอีก1คันแม่ ถูกใจไม่มีคำว่าแพงพี่น้อง นิ่มกริบ อันนี้เร่งเบาๆนะครับ เร่งรอบเครื่องเบามาก เพราะว่า แกบอกว่าเร่งแรงกว่านี้เอาไม่อยู่ครับ อันนี้เร่งนิดเดียวครับ เร่งเครื่องนิดเดียว เร่งเยอะกว่านี้ คนขับแกอายุค่อนข้างเยอะครับ เอาไม่อยู่ครับ อันนี้ แกบอกว่าแล้วก็พวก ใช้โหมดช้าแล้วครับนี่ เจ้าของบอกว่าขับนิ่มครับ ขับนิ่มขับนิ่ม รถใหม่นะพี่น้อง เช็คมาใหม่หมดแล้วนะครับ ดินแข็งมาก โอ้ นี่ หันหลังมาให้ดูครั้งแรกเลย พิมพ์นิยมเลยครับ มาร์คทีนี่ พิมพ์นิยม ใช้กันเยอะครับ มาร์คที 120 ทำงานชาวบ้านกำลังดีครับขนาดนี้ ขนย้ายก็ง่าย อ๋อ ไม่ติดแขวแล้วบัดนี้ ต่อเด้พ่อใหญ่ ต่อ แกบ่เห็นต่อ โอ้ ต่อ โอ้ โอ้ มันมีต่อครับ แกแนมไม่เห็นนะทุกคน ขี้ดินมันบังครับ มีต่อยางครับ นี่เขาตัดยางออกครับ มีตะแกรงกันกระจกด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับ แล้วก็แผงแอร์ย้ายไปไว้ด้านหลังเรียบร้อยนะฮะ เนี่ย เร่งเบาๆก็ตักดินแข็งๆเข้าสบายๆ เกลือ ขุดไป ขุดไป วับ ควันอะไรไม่มีเลยครับ เนียนกริบเลยคันนี้ ปิดฝาเครื่องทำงานก็ถือว่าจะทั้งวันแล้วเนี่ย เซียนหนุ่มบอกความร้อนขึ้นนิดเดียวครับ เพราะว่าไปถล่มเศษปูนนะครับ รื้อเศษปูนมาแล้วนะครับ ดูดีสีฟ้านะครับ มาจากบางนาแทรคเตอร์ส่งเข้าประกวดครับ สวยงามนะครับ รถนำเข้าสวยๆงามๆนะครับ อ่ะ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าแล้วกัน คลิปนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนครับผม สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ